เอาแล้วนะครับ เราได้แข่งขันรอบแก้ตัวกันไปครบแล้วนะครับ ทีมที่ได้เข้ารอบที่เรารู้ๆกันนะ ที่เจอกันแล้วเข้ารอบไปก็มีสามทีม นั่นคือทีม บูเลมอนนีนใช่ไหม
เลมอนเนด
เลมอนเนสอ่าบูเลมอนเนสแล้วก็ทีมเกตแบ็กเกอร์ แล้วก็อีกทีมหนึ่งนี่ เดี๋ยวทีมอะไรวะ เอ่ออ๋อทีม New Nexus นะครับสามทีมแล้วก็จะมีอีกสามทีมนะครับ ที่แข่ง แข่ง
รอบหกที
รอบหกทีมของรอบแก้ตัวนะครับ ที่ตกรอบไปพลาดไป แต่ยังมีโอกาสในการจับฉลาก รายชื่อทั้งสามทีม เราจะเอาแค่หนึ่งรายชื่อนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปยังรอบสิบหกทีม รวมกับทีมที่ชนะในรอบแก้ตัวสามทีมเป็นสี่ทีมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อกันนะครับ ว่ามีทีมอะไรบ้างที่ได้รับการจับฉลาก ทีมแรกนะครับ ทีมนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ถึงยี่สิบสองจุดสามศูนย์นะครับ เราจะม้วนนะครับ ม้วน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  เวลาสักครู่ครับ นะครับ ม้วนแล้วนะครับ เราก็สั่งไปนะครับ ทีมที่สองนะครับ ทีมที่สอง ทีมนี้นะครับ ทีมนี้นะ ที บี เอส นะครับผม จะม้วนนะครับ ม้วนทางนู้นก็ได้ ม้วน นี่นะครับ โอเคนะครับ ทีมที่สาม นั่นคือทีมนี้นะครับ ทีม Anywhere นะครับ จะม้วนลงไปนะครับ อยู่ในนี้นะครับสามทีมนะครับ เราจะมาเริ่มการจับฉลากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเขย่าก่อนนะครับเพื่อความแฟร์นะครับ เราจะไม่รู้นะครับ ว่าอันไหนเป็นอันไหน อ่าเออให้มัน ทั่วๆนะโอเคนะครับ เราจะเริ่มนะครับ ว่า ทีมไหนที่เป็นทีมโชคดีหนึ่งทีมนะครับ ที่ผมจะจับแล้วได้เข้าไป ในรอบสิบหกทีมนะครับผม เอานะครับ นี้นะครับผมเลือกอันนี้นะ เรามาดูนะครับว่าเป็นทีมอะไร มาเป็นตัวศูนย์หรือตัว โอ ไม่รู้นะครับ เลขสามมาแล้วนะครับ ตรงๆครับกล้องตรงๆครับเบี้ยวครับไม่ดีครับ อ่า ก็นะครับ มีอยู่ทีมเดียวนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับ โอเคนะครับ ทีมอีกหนึ่งทีมที่โชคดีได้เข้ารอบ อ่าสิบหกทีมเพื่อไปแข่งขันต่อนะครับ ก็คือทีมนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับผม ยินดีด้วยครับผม ขอบคุณครับ